นี่ค่ะ คุณตาสารคามค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาสารคามค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาสารคามเนาะค่ะเพิ่นสิฝันว่าจังไรแนวใดก็ไปฟังเบิ่งนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาสารคามค่ะฝันว่าจังไรคุณตา
เออ ฝันว่าไปใส่เบ็ด ไปใส่เบ็ดบ้านนี้ไปยามมันมันติดหลายได้ได้ปลาปลาติดเบ็ดนะ
ค่ะ
เต็มคลองพุ่นละ
ได้เต็มของ
เออพอดีพอดีพยายามต้อยบัดหูเมียขึ้นพอดี
ไปกับไผคุณตา
ไปผู้เดียวเลยใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดก็ไปผู้เดียวเนาะ
เออ มัน
แต่ว่าได้เต็มเต็มของ
เออ
ในความฝันนั่นเป็นเป็นว่าคือจังหนาฝนนี่แม่นบ่
มันบ่แม่นหน้าฝนแบบไปใส่น้ำน้ำทองหน้าน้ำน้ำคลองนั่นจังซี่นะไปใส่
ใส่น้ำคลอง
เออพอไปใส่ประจำมันมาฝันไปใส่เบ็ดบัดนี้โอ้ปลาทั้งก็ติดหลายแต่ว่า
ค่ะ
ยามเมาทั้งเอ่อทั้งปลดทั้งปลดออกจากเบ็ดเนี่ยปลดไปว่าโอ้ยเกิดเต็มของตัวนี่วะ
ค่ะอดจนบ่ทนบ่
เออหูเมียขึ้นพอดีโอ้ฝันตัวนี่วะ
ค่ะได้เอามาเหือนบ่
บ่ได้มาเลย มันหูเมียควันนะ
หู หูเมื่อก่อนหูเมื่ออยู่กับหม่องไปใส่เลย
เออแต่ว่าพอบางทีว่าก็ฝันท่านน้อยคิดว่า
จะเก่าฝันว่าได้นั่นได้นี่มิโศกบอกคุณตาคันฝันว่าได้เข้าได้ของ
มัน ธรรมดาบางทีมันก็มีแต่ว่ามันมันออกกลับจักหน่อยจังตู่เตียเมียพ่อรัดจนยอมว่าแม่นแล้วถกไปแต่ข้ามบ่ถือกลับเป็นว่า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคุณตานี่สิบ่คือซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
เออกับบ่ว่าดอกจั่งซั่น
ค่ะ
ได้ปลาเต็มคลองเลยบ่คุณตา
เออได้ปลาเต็มของบัดนี้
โอ้
ยามเบ็ดพอดีมันมันสิหมดแล้วนะไปใส่น้ำสาน้ำห้องนะบัดนี้ยามมันก็ว่าคือติหลายแต่ว่า
โอ
ค่ะ
มัน้หนุ่มเมียพอดีเด้อล่ะเออ
แต่ว่าหูเมื่อแต่ว่าส่วนมากนี่เลขของคุณพ่อนี่ถ้าให้เป็นโตนี่แม่นเนาะแต่ว่างวดนี้เพิ่นมาให้แบบปริศนาเนาะ
เออ โอ้ย อืมแต่ว่าคันทุเทียจังอยู่สารคามอยู่นี่คือกันนี่คันนั่น
ค่ะ
นี่นั่นครับเจ็ดงวดครับครับ
ค่ะ
เจ็ดงวดซ้อนโอ
มันบาเทละงวดนี่นะ
้ ค่ะ
จนนี่เขียนใส่ตรงเฮียนไว้นะ
ค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
หกหกเพิ่นเขียนใส่กระดานหกหกออกหมด
ค่ะ
ทุกโตเลย
ทุกตัวหกที่สามกันปีนั้น
โอ
ออก้เลย
สามตัว
เพิ่นเขียนไว้ให้พร้อม
ค่ะ
เขียนใส่ไปวัดพอดีนะเพิ่นเออซื้อเด้อ เพิ่นเขียนให้เลยใส่กระดานไปเลย
ค่ะ
แต่ว่ายางโอ้ผู้จนมายางเขาในบ้านพวกกันในบ้านมาผันไปผู้ซอยผันไปเนาะ
ค่ะ โอ
ค่ะ
มันถือ้รู้นะพี่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ารอบนี้นี่คุณตาสารคามบ่ได้ฝันเป็นโตเนาะ
เออ
ค่ะฝันเป็นปริศนาเนาะคุณตาเนาะ
ฝันเป็นปริศนาเนาะ
อืมแต่ว่ามันมันอัน
คือจั่งงวดก่อนนั่นคุณตาสารคามก็ก่อนๆเนาะฝันว่า
ค่ะ
อืม
ไปขึ้นไปเบิ่งรังผึ้งเนาะ
ค่ะ
เออเท่านั้นมันก็เอองวดก่อนภาพหันเนาะ
ก็ ค่ะ ค่ะงวดงวดก่อนๆหั้นก็ถูกคือกันเดะเนาะคุณ
ค่ะค่ะ
อืม
ตาสารคามเนาะ
เอองวดสองมาจังเป้าเนาะอัน
งวดงวด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
งวดสองนั่นเจ็ดเก้านั่นจั่งตรงๆเนาะคุณตาเนาะ
เออเออ
ค่ะบาดนี้มารอบนี้นี่ฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะฝันเป็นปริศนาเนาะ
เออ
คันตีตัวเลขนี่สิตีเป็นตัวใดคุณตา
แต่ว่า
คุณตาตีไหมตีให้ท่านผู้ชมทางบ้านเราแหน่คุณตา
เจ็ด เนาะเจ็ดก็คือเจ็ดเนาะเจ็ดเจ็ดปลาแปด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหมายความว่าเจ็ดเจ็ดปลาแปดเนาะล่ะ
หนึ่งนี่ก็คุณตานี่คิดว่าเป็นคุณตาแม่นบ่ค่ะ
เต็มเต็มของหรือว่า
หรือว่าคุณตาตีเป็นคุณตาไปผู้เดียวจังซี่บ่
เออไปผู้เดียว
อืมเลยเอาเป็นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วแต่ว่าย่างไปยามเบ็ดบ่นี่โอ้ยมันก็ติดแต่ว่า
ค่ะ
บ่เดาบ่เดาบ่นี่โอ้ยมันได้เต็มของเลยเนี่ยว่า
ค่ะค่ะ
แต่ว่าบ่โอ้ยบ่ได้กันแล้วหูเมียขึ้นบ่ได้โอ้ฝันตัวนี่ว่า
ฝันตัวนี้ ค่ะ
โอ
เมื่อขึ้นแม่นคุณตาฝันเนาะค่ะ
้ โอ้ได้ปลา
แต่ว่าเลขของคุณตาแปรนี่ก็เพิ่นว่าเบ็ดเจ็ดเนาะ
เบ็ดเจ็ด
ปลาแปด
เบ็ดเจ็ดปลาแปดหนึ่งนี่ก็คือหนึ่งตัวของคุณตาเอง โอ
ค่ะ
ไปผู้เดียวสำนะมัน้ไป
ค่ะ
ค่ะ
พยายามมาพอมันใช้เบ็ดประจำนะแต่
ค่ะ แต่ว่าคุณตาสารคามนี่เพิ่นดวงเฮงเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันยามใดถึงสิเป็นปริศนาเพิ่นก็ตีตัวเลขออกมาถูกประจำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ตีไปของเพิ่นคือแน่บ่คือแน่กับเขาเนาะ
อันนั้นนี่ตีว่าเป็นหนอกแต่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าคิดเอา
แต่ว่าส่วนมากอ่าอ่าเพิ่นได้ฝันเป็นโตแล้ว
ค่ะ บ่พลาด
บ่ค่ะ
เสียงอยู่นี่น่ะ
ค่ะ
ขนาดมืองานศพมันไปนอนเนี่ย
ค่ะ
ยกมือนอนอยู่บันบันศพมันล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มือสองนั่นแม่งอีกปันฟ้อนโดลาครับบอกผู้เบี้ยวบัดนี้ก็นอนอยู่หันตำของแม่งเสียงคือกันไหวพระจังนอน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทำซื่อ
บ่ฝันเลย
บ่ฝันเลยเนาะ
ๆบ่ฝันซื่อ
ผีผู้หญิงก็บ่มาบอกเลย
ๆบ่เลย
โอ
บ่คือวัด้บางวัดตอนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
วันนั้นโอ้ยกับมันก็ว่าบอก
ตรงๆเลยเนาะ
แบบบ่กลับเลยเนาะคุณตาเนาะ
เออ เออเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะเพิ่นบ่บอก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้แต่ว่าก็ ยังบ่ทันหมดหวังเนาะเพราะว่าเหลืออีกหลายมื้ออยู่เนาะแต่ว่าก็
แม่น แม่นแม่น
ค่ะ
ความฝันตัวว่าคุณตาสารคามไปใส่เบ็ดได้ปลาเต็มของนี่ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีแล้ว
ค่ะเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขเนาะ
แม่นเนาะค่ะ เจ็ดแปดหนึ่งเนาะคุณตาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาสารคามค่ะที่แบ่งปันแนวทางความฝันตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะ
แต่ลูกหลานดอก ให้ก็ได้ อืม เออ อืมคันแม่นนั่นเดี๋ยวพอหมออีรอก็บอกอยู่มื้อนั้น
หรือว่าท่านผู้ชม ค่ะ
แต่ว่าพอมันไปปลูกมัน <laughs>
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีเป็นตัวอื่นก็อย่าลืมแบ่งปันมาใต้คลิปแต่ว่าคุณตา
บ่พอกันเนาะ
เออ
สารคามตัวนี้
มันมื้อนี้วันที่สิบเนาะเดี๋ยว
ละที่เพิ่นแปลให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สี่ห้ามื้อนี้เนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่
เออเออแล้วแต่
ค่ะขอบคุณ
ะ
ลูกหลานนี่เจ้า
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาสารคามเนาะค่ะเนาะ เจ็ดแปดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมคุณตาสารคามนี่ฝันว่าได้ไปจับปลาค่ะ จับปลาจับกะเจ็ดปลากะแปดคุณตาสารคามนี่เพิ่นตีตัวเองเป็นหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็เลยเอาเจ็ดแปดหนึ่งค่ะ จังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณตาสารคามเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นนำมาแบ่งปันในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม คุณตาสารคามนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตีตัวเลขยามใดเข้ายามนั้นค่ะท่านผู้ชม บางครั้งก็ฝันเห็นผีผู้หญิงมาบอกนี่เป็นโตกะทึก แบบตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ารอบนี้มาให้เป็นปริศนาให้แปลเอาเนาะค่ะเนาะคุณตาสารคามตีเป็นเจ็ดแปดหนึ่งค่ะให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ โชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณตาสารคามค่ะเจ็ดแปดหนึ่งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ